Test ทดสอบทดสอบทดสอบโล1 2 3 4 5 6 7 8 9 0โลทดสอบทดสอบเสียงทดสอบเสียง สวัสดีครับสวัสดีครับพบกันเช่นเคยครับผมกับศรัทธา channel 1977 ครับพี่น้องครับ ครับวันนี้ก็บรรยากาศฝนเพิ่งหยุดตกเมื่อกี้นะครับพี่น้องครับ รอบเย็นนะครับผมขณะนี้ก็เวลา 17 นาฬิกานะครับผม 17 นาฬิการอบเย็นก็จะนำพาพี่น้องไปชมเหรียญนะครับผมเหรียญ เจ้าปู่ศรีสุทโธนะครับเจ้าย่าศรีปทุมมานะครับ แห่งวัดป่าคำชะโนดนะครับพี่น้องครับ มาชมกันเลยนะครับผม ครับนี่ก็คือเหรียญเจ้าปู่ศรีสุทโธ เจ้าย่าศรีปทุมมานะครับเป็นเหรียญรุ่น รวยล้นฟ้ามหาเศรษฐีนะครับเป็นเหรียญที่มี ประสบการณ์หรือว่ามีพุทธคุณเยอะแยะมากมายครับผม แล้วก็เป็นเหรียญที่ดลบันดาลโชคลาภ ให้กับ พ่อแม่พี่น้องหรือว่า ใครก็ตามที่เคารพศรัทธา มีความเชื่อมั่นศรัทธานำไปห้อยบูชานะครับผมก็เกิดปาฏิหาริย์ เกิดปาฏิหาริย์กับคนคนนั้นเยอะแยะมากมายครับเยอะแยะมากมายหลายเรื่องเล่านะครับพี่น้องครับ นะครับ อย่างอะไรล่ะล่าสุด ครับอย่างล่าสุดก็ออกช่องไทยรัฐทีวีแล้วก็อีกหลายช่องนะครับพี่น้องครับ มี ท่านหนึ่งนะครับผมไม่ขอเอ่ยนามนะครับ ท่านก็ได้ บูชาเหรียญรุ่นนี้ครับรุ่นรวยล้นฟ้ามหาเศรษฐีนะครับผมของ เจ้าปู่ศรีสุทโธเจ้าย่าปทุมมาครับผมเจ้าย่าศรีปทุมมาก็บังเอิญไม่ใช่บังเอิญหรอกครับ <laughs> พอดี โชคดีครับผมบุญหล่นทับก็ได้ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่1นะครับผม ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่1 6ใบใช่ไหมครับ6 5 30กี่ใบครับผมได้30ล้านนะครับไล่ดูครับผมใบหนึ่งก็6ล้าน6 6 5 30ใช่ไหมครับ5 6 6 4 24 2ใบ12ล้าน4ใบก็24ล้าน5ใบ5ใบก็30ล้านใช่ไหมครับ5ใบนะครับผมถูกรางวัลที่1 5ใบนะครับผมได้30ล้าน เขาว่าเขาห้อยเหรียญรุ่นนี้นะครับผมเขาห้อยเหรียญรุ่นนี้นะครับเหรียญรุ่นรวยล้นฟ้ามหาเศรษฐีนะครับผม เป็นเหรียญที่มีการปลูกเสก ตั้ง2วาระนะครับพี่น้องครับ ลองนึกดูครับผมขนาดวาระหนึ่ง ยังมีความเข้มขังนะครับผมมีความเข้มขังอันนี้ตั้ง2วาระนะครับ วันนี้ผมมา นำเสนอให้พี่ๆเพื่อนนะครับผมมานำเสนอหรือว่ามาอัปโหลด หรือว่ามารีวิวก็ว่าได้นะครับมาลงให้พี่ๆเพื่อน ท่านใดนะครับผมที่สนใจอยากเช่าหาบูชาผมยังพอมีเหลือเนี่ยครับผม รุ่นนี้ผมมีอยู่2เหรียญนะครับรุ่นนี้ผมเหลืออยู่2เหรียญนะครับอีกรุ่นหนึ่ง อีกหลายรุ่นก็มีครับผมแต่จะเป็นรุ่นนี้จะมีแค่2เหรียญแค่นี้นะครับพี่น้องครับท่านใดที่อยาก อาจจะเปิดเช่าหาบูชาก็ ติดต่อมาได้นะครับพี่น้องครับอยากจะเช่าหาบูชาก็ติดต่อมาทางผมได้นะครับพี่น้อง จะเป็นคนละสีนะครับคนละสีคนละเนื้อนะครับเนื้อนี้องค์นี้เป็นเนื้อ ทองแดงผิวไฟนะครับองค์นี้ เป็นเนื้อ ทองแดงมันปูนะครับคนละเนื้อกันนะครับพี่น้องครับเรามาดูองค์นี้ก่อนนะครับพี่น้องอันนี้ยังไม่แกะซินนะครับยังไม่แกะซินเลย พร้อมตลับนะครับอันนี้กล่องเดิม นะครับมาส่องดูเนื้อใน โอ้โห ผม ยังดูข่าวผมก็ไม่เชื่อครับที่แรกครับ เห็นออกข่าวหลายสื่อนะครับผมหลายสื่อหลายสำนักที่ออกข่าว ก็มีคนถูกหวยรางวัลที่1นะครับผมถูกลอตเตอรี่นะครับผมรางวัลที่1ได้ตั้ง5ใบ6 5 30 30 ล้านนะครับถูกตั้ง5ใบนะครับเป็นเลขชุดนะครับพี่น้องครับ นะครับนี่ครับคือเอกลักษณ์ของเหรียญ เป็นเหรียญเนื้อทองแดงผิวไฟนะครับเหรียญเนื้อทองแดงผิวไฟ เป็นห่วงตันนะครับพี่น้องครับเป็นห่วงตัน ต้องเลี่ยมกรอบอย่างเดียวนะครับจะไปเจาะรูห้อยคอ ก็ไม่ได้เพราะว่า ทางวัดเนี่ยจัดสร้างมาแบบนี้จัดสร้างทั้งสองวาระนะครับจัดสร้างทั้งสองวาระ นะครับ จัดสร้าง2วาระในปีเดียวกันนะครับในปี60เหรียญนี้ออกปี2560นะครับ ออกปี2560ดูครับ ดูพุทธศิลป์ของช่างสิครับ การแกะลายของช่างแกะลายบล็อกแม่พิมพ์สวยงามมาก องค์เจ้าปู่ศรีสุโธท่านยิ้มแย้มยิ้มรับทรัพย์เลยครับยิ้มอวบอิ่มมากครับใบหน้าท่านอวบอิ่มมากองค์ปู่ โอ้โห เห็นไหมครับ ทรงผมท่านก็ทรงมหาดไทยในยุค โบราณนะครับโบราณจริงๆนะครับผมใบหน้าของท่านก็อวบอิ่มยิ้มแย้มรับทรัพย์อย่างเดียว เห็นไหมครับ นี่ครับเจ้าปู่ศรีสุทโธครับแกะแม่พิมพ์แกะบล็อกเจ้าปู่ศรีสุทโธ นาคราชนะครับนาคราชนะครับผมด้านหน้าเขาจะเขียนอย่างนี้ตอกไว้อย่างนี้นะครับ สวยงามมาก ด้านหลังจะเป็น12นักษัตรนะครับด้านหลังจะเป็น12นักษัตรเห็นไหมครับ12นักษัตร ไล่เข้ามาใครเกิดปีไหนปีไหน เกิด ราศีอะไร <laughs> เกิดนักษัตรอะไรก็ดูเอานะครับพี่น้อง12นักษัตร แล้วก็ตอก เหรียญนะครับผมตอกตรงด้านบนว่าเหรียญรุ่นรวยล้นฟ้ามหาเศรษฐีนะครับ ครับ ด้านล่างก็จะ อะไรนะ คำชะโนดนะครับผมด้านล่าง อ่านว่าคำชะโนดนะครับดูผ่านซีนจะดูยากนะครับอำเภอบ้านดุง อำเภอบ้านดุง ผมไม่ส่องกล้องดีกว่าผมดูตาเปล่านี่แหละ นะครับด้านล่างก็จะเขียนคำว่า คำชะโนดอำเภอบ้านดุงนะครับ คำชะโนดอุดรธานีครับไม่มีอำเภอบ้านดง แล้วก็พศ2560นะครับพศ2560นะครับพี่น้องครับ เหรียญสวยงามมาก ตรงนี้จะมีตอกนะครับผม จะตอกโค้ดนะครับตอกโค้ดคำว่ารวยนะครับ นี่ครับ จะตอกโค้ดเล็กๆครับตอกโค้ดคำว่ารวยนะครับผม รวยล้นฟ้านะครับอันนี้ตอกเอานะครับเนี่ยตอกโค้ดนะครับ ไม่ใช่ว่าแกะแม่พิมพ์เหมือนกับบล็อกนะครับผม ไม่ใช่แกะเหมือนแกะใส่บล็อกนะครับอันนี้ต้องมาตอกที่หลังหลังจากปั๊มเหรียญเสร็จนะครับมาตอกที่หลังนะครับเห็นไหมครับรวยล้นฟ้ามหาเศรษฐีนะครับ รวยล้นฟ้ามหาเศรษฐี นะครับเหรียญแท้จะเป็นอย่างนี้นะครับ เหรียญปลอมผมไม่เคยเห็นครับเหรียญเก๊ผมยังไม่เคยเห็นแต่เหรียญแท้นี่ครับนี่จะเป็นแบบนี้ อันนี้ปั๊มเหรียญออกมาแล้วนะครับผมปั๊มเหรียญออกมาแล้วจะมาตอกที่หลังนะครับตอกโค้ดคำว่ารวยล้นฟ้ามหาเศรษฐีที่หลังนะครับ แล้วก็ด้านนี้นะครับด้านนี้ก็จะตอกโค้ดรหัส number นะครับ โค้ดรหัส number อะไรเนี่ย8464นะครับ8464นะครับผมนี่โค้ด number ก็คือ 8464 นะครับเป็นเหรียญที่ 8464 นะครับเหรียญนี้ครับ จำนวนการสร้างอันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับว่าสร้างเท่าไหร่ นะครับผมยังไม่แน่ใจเพราะว่าผมยังไม่ได้ สืบเสาะหาประวัติว่าประวัติการสร้างเท่าไหร่นะครับเพราะว่าผมก็เช่าหาบูชามากับ ท่านหนึ่งนะครับผม ท่านได้แบ่งบูชามาให้ผม2เหรียญนะครับผมได้มาแค่2เหรียญนะครับผมรุ่นนี้นะครับรุ่นรวยล้นฟ้ามหาเศรษฐี รุ่นที่มี ชาวบ้านนะครับผม มี ชาวบ้านเราถูกรางวัลที่1นะครับตั้ง5ใบนะครับงวดก่อนนะครับผมได้เหรียญรุ่นนี้มานะครับ ได้เหรียญรุ่นนี้แหละมาเหรียญรวยล้นฟ้ามหาเศรษฐีนี่แหละนะครับด้านหลังเป็น12นักษัตริย์ พอได้มาก็ยกมืออธิษฐานนะครับ เสี่ยงดวง จับฉลากขึ้นมาไปซื้อลอตเตอรี่นะครับผมก็ถูกรางวัลที่1ได้ตั้ง30ล้านนะครับผม ชาวบ้านท่านนั้นก็บอกว่า ก็เพราะห้อยเหรียญนะครับห้อยเหรียญหรือว่าบูชาเหรียญรุ่นนี้ครับผมเจ้าปู่ ศรีสุโธเจ้าย่าปทุมมานะครับเขามีความเชื่ออย่างนั้นว่าเขาศรัทธามากนะครับผมเขาศรัทธามาก นะครับผมก็หลังจากมาก็โด่งดังครับเหรียญรุ่นนี้ก็โด่งดังมากนะครับพี่น้องครับ ผมก็มีอยู่2เหรียญนะครับ ถ้าท่านใดจะเอาผมจะแบ่งให้เหรียญหนึ่งนะครับผมจะแบ่งให้เหรียญหนึ่ง <laughs> รุ่นนี้ผมไม่มีแล้วครับรุ่นนี้ผมหมดแล้วครับผมมีแค่2เหรียญนะครับผม แต่ไม่แน่อาจจะมีมาอีกเหรียญหนึ่ง2เหรียญก็ไม่แน่นะครับผมถ้ามีโอกาส ถ้ามีใครอยากมาให้ผม แบ่งให้ผมบูชาต่อก็ ยินดีนะครับผมยินดีนะครับถ้ามีนะครับผมหรือว่าท่านใดจะบูชาต่อผมก็ยินดีเหมือนกันครับ ราคาก็ไม่แพงครับพี่น้องถ้าเป็น พี่ๆเพื่อนที่เข้ามาติดตามช่องของศรัทธา channel ก็ราคามิตรภาพนะครับพี่น้องครับ ก็ไม่แพงอยากรู้ราคาอยากทราบราคาก็ติดต่อมาโดยตรงนะครับเดี๋ยวจะทิ้งไลน์ไว้ให้นะครับผมจะทิ้งเบอร์ไลน์ไว้ให้ จะทิ้ง ID ไลน์นะครับผมไว้ให้นะครับพี่น้องครับ สวยงามครับอันนี้เป็นเนื้อทองแดงทองแดงผิวไฟนะครับพี่น้องเอานี่ทองแดงผิวไฟ เห็นไหมครับนี่คือกล่องนะครับ กล่องเดิมนะครับ เจ้าปู่ศรีสุทโธเจ้าย่าศรีปทุมมารุ่นรวยล้นฟ้ามหาเศรษฐีนะครับนี่คือเอกลักษณ์ของกล่อง ลักษณะของกล่องจะเป็นแบบนี้ครับ ตรงกลางก็จะมีรูปองค์ปู่องค์ย่าหรือว่า เจ้าปู่ศรีสุทโธนะครับเป็นตาประทับโลโก้ตรงกลางนะครับตรงกลางกล่อง ด้านล่างก็จะเขียนคำว่าคำชะโนดนะครับผม ด้านล่างเขียนคำว่าคำชะโนดนะครับ คำชะโนดอำเภอบ้านดุงอุดรธานี พิธีพุทธาเทวาภิเษก วาระแรก 24 มิถุนายน 2560 วาระ ที่ 2 กันยายนไม่บอกวันที่นะครับบอกแต่ว่ากันยายน 2560 ก็แสดงว่าพุทธาภิเษกตั้ง2วาระนะครับ คือพูดง่ายๆคือปลูกเสก2ครั้งนะครับผม2ครั้ง2วาระ แสดงว่าไม่ธรรมดานะครับนี่ครับคือลักษณะ กล่องจริงนะครับผมกล่องจริงหรือว่าตลับจริงจะเป็นอย่างนี้นะครับพี่น้องครับ MOL นะครับผม นี่ครับกล่องจริงจะเป็นลักษณะแบบนี้ นี่ครับด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้ครับจะมีเบอร์โทรนะครับเบอร์โทรแล้วก็ number นะครับผม หรือว่าโลโก้ของกล่องนะครับตาดาวนะครับ NOS 01นะครับนี่คือกล่องแท้กล่องเดิมนะครับผม กล่องแท้กล่องเดิมจากวัดนะครับ นี่ครับ เป็นเหรียญทองแดงผิวไฟนะครับเหรียญนี้ครับทองแดงผิวไฟโอ้โหสวยงามมาก ไม่อยากจะแกะนะครับ เผื่อมี พี่ๆเพื่อนต้องการอยากเช่าหาบูชาผมไม่อยากจะแกะออกจากซีลนะครับ เหรียญนี้ก็เป็นเหรียญทองแดงผิวไฟอ้อทองแดงมันปูนะครับเนื้อทองแดงมันปู เหรียญนี้ก็เหมือนกันครับ เจ้าปู่ศรีโธเหมือนกันครับเพราะว่าออกมาจาก สำนักเดียวกันหรือว่าออกมาจากพิธีเดียวกันนะครับผม ออกมาจาก บล็อกเดียวกันหรือว่าพิธีเดียวกันนะครับผมรวยล้นฟ้ามหาเศรษฐี คำชะโนดบ้านดุงอุดรพุทธาเทวาภิเษกวาระ24วาระแรก24มิถุนา60วาระที่2กันยา60นะครับ แต่ผิดแต่พิมพ์นะครับโอ้ผิดแต่เนื้อนะครับผม องค์แรกเป็นเนื้อทองแดงผิวไฟองค์ที่2เป็นเนื้อ ทองแดงมันปูนะครับองค์นี้ครับเป็นเนื้อทองแดงมันปูนะครับ พุทธศิลป์ของ เหรียญก็เหมือนกันนะครับเหมือนกับเหรียญทองแดงผิวไฟด้านหลังก็จะเหมือนกันนะครับ ครับผมเหมือนกันผิดแต่เนื้อนะครับผมเป็นติดเนื้อ บล็อกเดียวกันเลยครับผิดแต่เนื้อนะครับพี่น้องครับผิดแต่เนื้อเนื้อหามวลสาร หรือว่าเนื้อโลหะ จะผสมประสานไม่เหมือนกันนะครับผมจะมี ส่วนผสมของโลหะไม่เหมือนกันแต่พุทธานุภาพเหมือนกันครับเหมือนกันทุกเหรียญครับ นี่นะครับ ไม่ต้องส่องก็ได้นะครับพี่น้องครับ หรืออยากจะส่องก็จัดให้ครับอันนี้เนื้อมันปู องค์นี้เนื้อมันปูนะครับมันปูสวยงามนะครับ มันปูนี่ผมชอบครับผมบอกคล้ายๆกับผิวลุง โอ้ ไม่ชัดเลย ส่องยังไงนะผมจะไปเรียนวิธีส่องขยาย ผ่านโทรศัพท์เขาส่องกันยังไง ผมพยายามแล้วพยายามอีกครับ ไม่ได้หรอกครับผมไม่มี ฝีมือทางด้านการส่องขยายผ่านโทรศัพท์ นี่ครับสวยงามครับไม่ต้องส่องครับพี่น้องครับไม่ต้องขยายหรอกครับ รู้แต่ว่าสวยงามเห็นไหมครับ ขอบเหรียญครับคมจนจะบาดนิ้วมือครับขนาดอยู่ในซีลนะครับเนี่ย ยังไม่แกะไม่แกะนะครับเอาไว้ในซีลอย่างนี้ ครับตะแคงซ้ายขวา ยิบยับยิบยับเหมือนกับปีกแมลงทับเลยครับผิวเนื้อมันปู ผมชอบมากผิวนี้ครับผม ผิวนี้ชอบมากครับ ทองแดงก็สวยอีกแบบนะครับอีกอย่างแบบหนึ่ง นะครับเปรียบเทียบเหรียญผมว่าก็สวยคนละอย่างคนละแบบ คนละแบบคนละอย่างแล้วแต่ชอบนะครับผมแต่ผมชอบด้านขวามากกว่าด้านซ้ายนะครับ ขวามือเราเนี่ย ชอบเหรียญนี้ครับสุดท้ายก็ อย่างว่านะครับผมช่วงนี้ผมจะลงสายอีสานนะครับพระเครื่องสายอีสานก่อนนะครับผมพระเครื่องหรือว่าเครื่องรางของขลังสายอีสานแล้วก็จะไปสายอื่นๆต่อนะครับพี่น้องครับเดี๋ยวนี้ก็ต้องเอาสายอีสานไว้ก่อน นะครับก็จะลงไปให้พี่ๆเพื่อนรับชมจน อย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับชมไปเรื่อยๆนะครับพี่น้องครับ ก็อีกหลายนะครับผมอีก ก็เยอะแยะมากมายคงจะไม่ <laughs> หมดง่ายๆหรอกครับคงจะอีกหลายตลอดไปครับผมคงจะลงให้พี่ๆเพื่อนชมจน นั่นแหละครับตลอดไปนั่นแหละครับ ตลอดกาลและนานเทินนั่นแหละครับ <laughs> ครับสุดท้ายก็ขอบารมี เจ้าปู่ศรีสุทโธเจ้าย่าศรีปทุมมาครับจงปกปักรักษาให้พี่ๆเพื่อนที่เข้ามารับชมรับฟัง ทางช่องศรัทธา channel 1977 ก็ขอให้บารมีเจ้าปู่ศรีสุทโธเจ้าย่าศรีปทุมมาจงปกปักรักษาให้ท่านอยู่เย็นเป็นสุข ปราศจากความทุกข์ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญ ถ้าใครติดหนี้ติดสินก็ขอให้หมดหนี้หมดสินในเร็วพลันถ้าใครสุขภาพไม่ดีก็ขอให้หายเจ็บหายป่วยในเร็วพลัน ถ้าใครคิดหวังสิ่งใดอยากจะเจริญในหน้าที่การงานก็ขอให้สมความปรารถนา ถ้าใครขายดีก็ขายของก็ขอให้ขายดิบขายดีเหมือนเทน้ำเทท่านะครับผม ถ้าใครหวัง จากการเสี่ยงโชคลาภก็ขอให้สมความปรารถนาขอให้ร่ำร่ำมารวยเหมือนอย่างคำที่เหรียญท่านบอกว่าเหรียญรุ่นนี้บอกว่า รุ่น อะไรล่ะรวยล้นฟ้ามหาเศรษฐีนะครับ ครับพบกันใหม่ EP หน้าครับสวัสดีครับ